สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาพบพ้อผมสมลักษณ์พากินพาม่วนครับพี่น้อง มื้อนี้ผมได้ตำหนวดหมึกพี่น้อง ตำหนวดหมึก ตำหนวดหมึกใหญ่ๆ ครับนะ สุดยอดเลยครับ ใส่บักเขือเทศเป็นหน่วยเป็นหน่วยเลย เขือเทศ บักเขือเลียนน้อยบ้านเฮาครับ โอ้ย พุ้นน่ะ มา มา มาแซ่บๆ นำกันครับ ผักก็มีบักพริกหวานนี่แหละ <laughs> ครับ ผักไอ้กาด ครับ บักเขือพวงครับ แตงนี่ละ มา แซ่บคือเก่าผมอะ มึง พี่น้องมึงดู มึงหนวดนี้ดู หนวดนี้ใหญ่ครับ พุ้นน่ะ เบ้ย ตำหนวดหมึก กินแต่ตำเนาะเจ้า ว่าซั่น ของมักครับ <laughs> แซ่บคือเก่า เกเรนใส่เป็นหน่วยเลยครับ เกเรนหน่วย <laughs> มาแซ่บกันครับ เพื่อพี่เพื่อน้องเลยครับ หนวดใหญ่ๆ ฟังเสียงกรอบกรุบกรุบกรุบ สุดยอด เกลือเทียมหน่วยใหญ่ครับ ใส่น้ำพร้อม โอ้ย มาแซ่บครับ หนวดนี้ หนวดนี้ พี่น้อง พูดอ่ะ จัดๆ ครับ นี่เป็นซ้อนเลย หนวดหมึกยักษ์ มันก็สุดยอดแล้ว มันกรอบดีเนาะ น้ำย้อยหยดๆ ซดน้ำ เอามาโซ่บ่เตะบ่แม่นครับ มากินกันนะ เอา บ่วงตก <laughs> ขออภัยครับ โอ้ย ตอนใหญ่ๆ เพื่อพี่เพื่อน้องเลยครับนี่